ชีวิต ของพวกเรา ทุกคนนั้น ไม่มีอะไร ที่แน่นอนสักอย่างเดียว มันเป็นธรรมดา ของโลกใบนี้ ให้เราพิจารณาว่า วันเวลานั้น มันหมุนเวียน บางที ถ้าเรากำลังทุกข์อยู่ เราก็อยากจะให้วันเวลา หมุนเวียนไปไวๆ กับตรงกันข้าม ถ้าใจของเรามีความสุข เราก็จะให้ อยากให้มันอยู่ กับปัจจุบัน ไม่อยากให้วันเวลาเคลื่อนไป ถึงเราจะสุข หรือเราจะทุกข์ วันเวลานั้น ก็ย่อมหมุนไปตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเราจงคิดพิจารณาว่า มันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ประเดี๋ยว ชีวิตของพวกเรา ก็จะต้องลา จากโลกใบนี้ ด้วยกันหมดทุกคน ก่อนที่ พวกเรา จะลาจากโลกใบนี้ เราเตรียมตัวพร้อมกันแล้วหรือยัง เพราะวันเวลาพญามัจจุราชนั้น ได้หมุนเวียน ใกล้ ที่จะรอ เราให้ถึงความตายกันหมดทุกคน ธรรมดา ของโลกใบนี้ ไม่มีใครดีพอ จนไม่มีที่จะตำหนิติเตียนได้ และไม่มีใครเลวพอ จนไม่มีคำชมได้เลย เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เราพิจารณาว่า นี่แหละ เป็นของธรรมดา ของชีวิตของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่เวลา มันจะเคลื่อนมาถึง ชีวิตของเรามาปิดเอาชีวิตของเรา ให้ละจากโลกนี้ไป ขอให้พวกเรานั้น จงพยายามเตรียมเสบียงบุญของเราไปให้พอ อย่าไปรอใครเขากรวดน้ำให้เรา เราทำไว้เองเสียดีกว่า ก็ขอให้พวกเรานั้น จงอย่าเป็นผู้ประมาท และขอให้ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ กับวันเวลา ที่มันหมุนเวียนเปลี่ยนไป อยู่ตลอดเวลา อย่าให้เวลาที่อยู่นั้น มันไร้ค่า จงทำเวลาที่มีค่าอยู่นี้ให้เกิดประโยชน์แก่จิตใจของตัวเราเอง